Mercedes-Benz A200 คู่แข่งกับ BMW สองสองศูนย์i ราคาต่างกัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จะมีอะไรต่างกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าออปชันแต่ละอย่างอะไรต่างกันบ้างนะครับ เจ้า A200 ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งเจ้าซีรีส์สอง สองสองศูนย์ ไอ ของ BMW นั้นแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า อันนี้ก็จะเป็นจุดต่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ใครจะอยากได้เครื่องแรงหรือว่าไม่แรงแค่ไหนนะครับ เราก็ไปดูต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้า A200 ล้อตัวนี้ล้านเก้าจะไม่ใช่เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ โดยที่ สองสองศูนย์ ไอ จะเป็น M Sport ชุดแต่งแล้ว แล้วขอบกระจกตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นไร้ขอบนะครับ ซึ่งเจ้า BMW สองสองศูนย์i ก็จะดูสปอร์ตมากกว่า ข้างหลังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ จะมีโลโก้ว่า A200 แล้วก็โลโก้ตรงกลางอีก ซึ่งก็สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรแตกต่าง ด้านในนี่จะมีเห็นข้อแตกต่างกันได้หลายจุดเหมือนกันนะครับ เปิดเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าความหรูหราแตกต่างกันพอสมควรนะ เพราะว่าของซีรีส์สองของ BMW เขาจะมีแบบไฟ Ambient Light นะครับ จะทำให้ห้องโดยสารดูหรูหรามากกว่านี้นะ แต่ตรงนี้เห็นไหม จะมีที่พักแขนแล้วที่เปิดผมชอบที่เปิดของเขานะ เออ มันแบบดูสะดวกดี นี่จุดสำคัญเลยครับ คือ Headroom ตัวนี้จะเหลือเยอะเลยนะครับ โดยที่ BMW Series สอง นะครับ Headroom จะเหลือน้อยมากๆ เพราะว่าจะเป็นสไตล์คูเป้ทรงสปอร์ตเนาะ ซึ่งถ้าใครอยากได้แบบนั่งสบายด้านหลังด้วยตัวนี้ก็จะเหมาะกว่านะครับ แต่ใครอยากได้สปอร์ตก็ต้องไป สองสองศูนย์ ไอ เลย แต่จุดนี้จะเป็นจุดสำคัญอีกนะครับ ตรงนี้ไม่มีแอร์ให้นะครับ ซึ่งซีรีส์สองจะมีแอร์ให้ ครับผมก็จะมีหลายจุดพอสมควรนะครับที่เราได้เห็นว่าแตกต่างกันด้านหน้านะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าไปนะครับ เปิดมาครับ ก็ยังเป็นจุดเด่นที่สำคัญของซีรีส์สองที่ชนะตรงเป็น Ambient Light นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มี แต่ก็มีความหรูหราสไตล์ Mercedes-Benz นะครับ นะครับ ยิ่งเป็นคอนโซลตรงกลางนะครับ มีความหรูหรามากเลย ตรงนี้จะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็สัมผัสได้ดีมากๆเลย มีที่ใส่แก้วน้ำอีกสองใบอยู่ด้านหน้าด้วย ซึ่งจอตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ เห็นไหม จอมันจะเป็นจอแบบยาวเลยนะครับ ตั้งแต่คนขับมาถึงผู้โดยสารเลย โอเคครับ รายละเอียดคร่าวๆของเจ้า A200 ที่แตกต่างกับ Series สอง BMW สองสองศูนย์i ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใครชอบเจ้าตัว Series สอง หรือว่าเจ้า A200 ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่าทำไมถึงชอบตัวนี้แล้วก็ทำไมถึงไม่ชอบตัวนี้นะครับ ก่อนจะจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารแจ้งเตือนเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถใหม่ๆด้วยนะครับ